แต่งกะสามท่อน เจ้าบ่าวบ่รอพอดี เบิ่งหน้ากะเฮ็ดจีวี ดีแน่กะแค่มีเงินล้าน ขีกสัญญา พ่อเขาแล้วเจ้าลืมอายแต่งแม่ขันเจ้าพอใจแต่งใดแต่งไปอายบอนโซน รวยกะสามท่อน มีก่อนโหลดรถคันโก สอยทองหนักเป็นกิโล ใส่โซ่ว่าเพิ่นคักลาย เฮือนหัวหลังลานอยู่กลางบ้านเนื้อที่สิบไร่ ขันหมากเงาปานรถไฟแต่งใดแต่งไป อายบอนซอ พี่น้องบ้านอ้นไปใส่เบิด ขอบคุณครับ นักพัฒน์จัดให้ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนจนย้อนเบาใส่ไม้โคโฟนเอิ้นคนผูกแขนฟ้อนไทย คำมากองยาวทรงโตเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนสาดได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน แต่งกะสามผ่อนแสงมีอ่อนเงินหัวดับแล้ว หมู่ฝูงพากันห้องแซวตื่นสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลดอิ่มมันสาแฟนเก่าคืออายอกหักมันบอกคือตายแต่งใดแต่งไป อายบ่อนสอน ขอเสียงผู้ใดอกหักมาฟังล่ำแน่ อกหักสิ โอ้ยอยากเห็นผู้บ่าวเจ้าเด้ <laughs> ยางมายางมาหน้าห้านเร็วๆ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนจนย้อนเบาใส่ไม้โคโฟนเอิ้นคนผูกแขนฟ้อนไทย คำมากองยาวทรงโตเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนส ตาได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน แต่งกะสามท่อนแสงนีออนเฮือนหอดับแล้ว หมู่ฝูงพากันห้องแซวตื่นสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลดกินมันสาผัวเก่าคืออายอกหักมันบอกคือตายแต่งใดแต่งไป อายบอนซอน อกหักมันบอกคือตายแต่งใดแต่งไป อายบอนซอน แต่งโลดอายบอนซอนดอก เอาผัวไม่โลด ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณที่แม่หลายๆครับผมยินดีไม่แห้งเด้อขอบคุณหลายๆครับงวดสีมาขอให้ถือเลขสามโตเด้อสำหรับผู้ใดเอาเงินเอามาให้ผู้ใดบ่ให้ก็ให้ถือก็จะว่าให้ถืองวดละโตละโตกับพ่อ ปรบมือไปสาธุเด้อผู้ใดปรบมือขอให้ถือเลขงวดสีมาสาธุ ขอบคุณหลายๆครับ ก่อนอื่นสิบนิ้วของผมพิธีกรพงษ์ลำเพลินพร้อมกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยกราบลงแทบตักพี่น้องเฮาเบิร์ดสุคนพี่น้องอยู่ในสถานที่มองนี้คือผู้ให้การสนับสนุนกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้พี่น้องครับ ขอบคุณคณะกรรมการไปจัดงานคณะผู้นำฝ่ายปกครองนะครับขอบคุณคณะผู้จัดที่ให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับที่ลืมบ่ได้ขอบคุณทุกความหักทุกแห่งใจพี่น้องเฮ้าหนาหานาเวทีเมื่อนี้เสียสละเวลาอันมีค่าเสียสละที่นอนอันอ่อนนุ่มเสียสละเงินในกระเป๋าซื้อบัตรซื้อตั๋วมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยครับการแสดงค่ำคืนนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาใดบ่ถึกบ่ควรบ่เหมาะสมสิบนิ้วของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตต้องขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ครับนี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ งานบุญพี่น้องเฮาบันโอนหมอลำใจเกินร้อยก็ได้มีโอกาสมาประจำทุกปีนะครับคณะผู้นำให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยนะครับพร้อมกับพี่น้อง